สวยแบบไม่มีคำไหนจะมอบจริงๆอะทุกคนขอให้มีนะคะ จงมีจงมีจงมี ใช้อยู่ใช้ต่อใช้ตลอดไป แพงค่ะ ติ๊กไม่เคยซื้อ blush on อะไรมาแล้วถูกใจเท่านี้มาก่อน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ TikTok Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาพร้อมกับคลิป Favorite Mid Year 2024 นั่นเอง ก็จะเป็นการรวบรวมของที่ชอบแล้วก็ใช้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงมิถุนากรกฎานี้เลยเนาะ แล้วก็ในคลิปนี้ติ๊กจะรวมทั้งเมคอัพสกินแคร์ของใช้จิปาถะต่างๆ ครบจบในคลิปเดียวเลยนะคะ คือคัดมาแล้วไม่เสียดายเงินแน่นอน แต่ดูจบแล้วอาจจะเสียเงินได้ พวกของทุกชิ้นที่ติ๊กพูดทั้งหมดในคลิปนี้เดี๋ยวติ๊กจะ pin เอาไว้ให้ในคอมเมนต์เนาะ เผื่อว่าถ้าถูกใจตัวไหนหรือว่าอยากลองตัวไหนจะได้ไปตามกันง่ายๆ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวจะมาขอเริ่มที่สกินแคร์กันก่อนแล้วกันนะคะ ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือ item ที่ติ๊กเอาไว้ล้างเครื่องสำอางแล้วก็ล้างหน้านั่นเองค่ะ เนื่องจากติ๊กเป็นคนที่แบบชอบใช้ oil ล้างเครื่องสำอางมากๆ เพราะว่ามันสะดวก แล้วมันก็เหมาะกับคนผิวแห้งแบบติ๊กด้วย นี่เลยค่ะ Innisfree Apple Seed Cleansing Oil น้องเขาราคาดีมาก ไม่เวอร์เกินไป คือแบบใช้ง่ายมากๆ แค่เทใส่ฝ่ามือเราที่มันแห้งๆอยู่แบบนี้แหละ แล้วก็เอามานวดๆวนๆที่หน้าเลย เครื่องสำอางทุกอย่างก็คือจะละลายออกหมด แล้วพอล้างเสร็จนะทุกคนก็คือไม่รู้สึกแห้งตึงเอียดอะไรเลย แล้วคือสมชื่อเขาเลยค่ะกลิ่นหอมแอปเปิลด้วย คือตอนที่ล้างอะมีความสุขมาก มันหอม feel ดีมาก แต่ว่าพวกเครื่องสำอางที่กันน้ำมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะต้องใช้เวลานวดถูวนแบบนานหน่อยนะ ติ๊กไม่แพ้ไม่แสบไม่คันไม่อะไรเลย คือน้องค่อนข้างอ่อนโยนเลยค่ะสำหรับตัวติ๊กเองนะคะ ส่วนตัวใช้แล้วรู้สึกว่าน้องตัวนี้ไม่ได้ทำให้ผิวอุดตัน แล้วก็ไม่ได้ทำให้สิวเพิ่มขึ้นด้วยสกินแคร์ชิ้นต่อมานะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าน้องเขา mass มาก น้อง toner pad ตัวนี้นั่นเองค่ะ น้อง mediheal อันนี้เป็นสูตรคอลลาเจนนะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรที่ช่วยในการซ่อมแซมผิวได้อย่างล้ำลึก จะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ลดความหมองคล้ำที่พอสอเกาหลีเขาฮิตๆกันเนี่ย ก็คือจะเอาน้องมาแปะไว้นะคะ เป็นมาสก์ก่อนแต่งหน้า ก็จะทำให้เครื่องสำอางของเราอ่ะไม่หยือไม่หยาติดทนมากขึ้น ผิวสวยขึ้นอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเอาน้องมาเช็ดเป็นโทนเนอร์หลังล้างหน้าเสร็จเพื่อบำรุงผิวต่อก็ได้นะคะ และกลิ่นอ่ะหอมมากทุกคน และตัว pad ของเขาอ่ะก็คือนุ่มมาก แผ่นใหญ่พอสมควรเลยนะ จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นกระปุกที่ 2 แล้วนะคะ ที่ติ๊กใช้มา คือสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลย ใครยังไม่เคยลองนะคะ ต้องลองจริงๆนะ จากใจคนที่ผิวแห้งนะคะ น้องทำให้ผิวเราอ่ะชุ่มชื้นมากขึ้นจริงๆ แล้วเขาก็มีหลายสูตรหลายสีมากๆ ก็ลองไปเลือกให้ตรงกับความต้องการของสภาพผิวของแต่ละคนได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติไม่รู้จะใช้อะไรก็คือติ๊กแนะนำสีนี้สูตรสีชมพูปังมากจริงๆทุกคน มาต่อกันที่เซรั่มเลย เอาจริงๆตัวเนี้ยติ๊กว่ายังไงยังไงก็น่าจะเคยใช้กันมาแล้วทุกคนค่ะ เพราะแบบเขาเป็นตำนาน มากๆ นี่เลยค่ะ Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ น้องคือสกินแคร์เทพที่สามารถกู้ผิวให้สวยได้จริงๆ และตัวเนื้อเซรั่มอะเหมือนเขาปรับสูตรใหม่มาด้วยนะคะทุกคน ก็คือจะซึมง่ายขึ้นเบาบางขึ้น เอาเป็นว่าใช้แล้วไม่หนักผิวไม่มีความรู้สึกว่ามีอะไรมากองบนผิวเลย คือของแพงอะมันก็ดีแบบนี้แหละเนาะ ใครที่ผิวโทรมหน้าหมองรูขุมขนกว้างบอกเลยว่าตัวเนี้ยเอาอยู่มาก คือติ๊กชอบน้องเขามากๆ เป็นสกินแคร์ counter brand ไม่กี่ตัวที่ซื้อซ้ำบ่อยสุดๆ เขาทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น ไม่แพ้ง่ายเหมือนแต่ก่อน แล้วผิวมันดูแบบฟูๆขึ้นอ่ะ มันดูอิ่มน้ำมากขึ้น ส่วนข้อเสียอย่างเดียวของน้องเขาก็คือแพงค่ะ อย่างเดียวจริง ๆ เลย มาต่อกันที่มอยเจอไรเซอร์บ้างนะคะ ครึ่งปีนี้ติ๊กจะขอยกให้น้องคนนี้เลยค่ะ Neutrogena Hydro Boost Nourishing Cream หรือว่าน้องเจลซ่อมผิวที่โด่งดังนั่นเอง เนื้อเกลี่ยง่ายมากทาแล้วสบายผิวมากๆ คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้เอาจริงๆใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย แต่ว่าเนื่องจากติ๊กเป็นคนผิวแห้ง ก็เลยจะพยายามหาสิ่งที่เติมน้ำให้ผิวเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเยอะๆ แล้วคือตัวเนี้ยที่ชอบอ่ะเขามีส่วนผสมของไฮยาคือทั้งเติมน้ำให้ผิวแล้วก็ยังสามารถล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวไว้ด้วย ติ๊กใช้แล้วรู้สึกว่าติ๊กผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ ผิวนุ่มขึ้น ไม่หยาบไม่แห้งไม่อุดตันรูขุมขนเลยแล้วแบบราคาดีด้วยอะทุกคนประมาณแบบ500อะไรอย่างงี้เองอะใครผิวแห้งหรือว่าผิวขาดน้ำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูตัวนี้ได้นะคะสกินแคร์ตัวต่อไปนะคะ มาต่อกันที่ eye cream เลย ปกติอะติ๊กจะ concern eye cream มากๆ เพราะว่าแบบอะไรจะถูกก็ได้แต่ว่า eye cream ต้องแพง แต่จะบอกว่าติ๊กอะลองซื้อตัวนี้มาใช้เล่นๆ เพราะว่ามันราคาดีและติ๊กเห็นว่ามันมีคำว่า retinol นี่เลยค่ะทุกคนน้อง Some By Mi Retinol Intense Advanced คือน้องอะเป็น eye cream เวอร์ชั่นถูกและดีที่แท้จริง ช่วยให้พวกร่องใต้ตาดูเรียบเนียนสดใสขึ้น ลดความใต้ตาคล้ำๆโทรมๆได้อะใครที่แบบมีริ้วรอยใต้ตาเล็กๆนะคะ ตัวเนี้ยบอกเลยว่าเอาอยู่ เพราะว่าอย่างที่ชื่อเขาบอกเลยเขามีส่วนผสมของ retinol แรกๆอ่ะจะแนะนำให้ใช้วันเว้นวันวันเว้น2วันอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะคะ ให้ใต้ตาเขาปรับสภาพ แล้วพอหลังใต้ตาแบบปรับตัวนิดนึงอ่ะติ๊กใช้ต่อเนื่องทุกวันเลยอ่ะทุกคน แล้วก็คือไม่แพ้ไม่คันไม่แดงไม่แสบไม่อะไรเลย คือน้องอ่อนโยนมาก ไม่มีความระคายเคืองเลยค่ะ และตัวเนี้ยเป็นตัวที่เนื้อแน่นนะ แต่ว่าไม่หนักผิวเลย หัวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ คือมันทำให้บีบออกมาแล้วแบบกะปริมาณง่าย ไม่ทำให้เปลืองผลิตภัณฑ์ด้วย ใครที่แบบงบไม่เยอะ แต่ว่าอยากลองใช้ retinol จัดตัวนี้ได้เลยค่ะ มาต่อกันที่สิ่งนี้ค่ะ น้องเจลแต้มสิวของ mizumi นั่นเอง คือสิ่งนี้ก็ไม่มีไม่ได้จริงๆทุกคน เพราะว่าติ๊กชอบเป็นสิวอักเสบที่แบบหัวใหญ่ ๆ ขึ้น แล้วแบบกว่าจะยุบอะถ้าไม่ไปฉีดนะ ติ๊กต้องรอให้ยุบเป็นอาทิตย์เลยอะตอนแรกอะติ๊กซื้อแบบซองมาใช้ก่อนนะคะ ที่น้องมีขายในเซเว่นน่าจะซองละแบบ 49 บาทอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือพอใช้แบบซองอะประทับใจมากเลยต้องไปซื้อแบบหลอดมาใช้อีก อันนี้เขาเขียนไว้ว่าเป็นสูตรเร่งด่วนลดอาการสิวอักเสบแบบแรงและเร็ว แล้วก็ลดการอักเสบภายใน 24 ชั่วโมง แต่ว่าน้องอ่อนโยนมากๆ ไม่ทำร้ายผิวเลยค่ะ ซึ่งติ๊กรู้สึกว่าก็จริงตามที่เคลมเอาไว้เลยนะ คือถ้าเรารู้สึกว่าสิวกำลังจะขึ้นกำลังจะอักเสบกำลังจะปะทุอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต้มทิ้งไว้เลยค่ะ1คืน ตื่นเช้ามาถึงมันจะยังมีสิวยังจะเจ็บยังจะอะไรอยู่ แต่มันจะลดเลเวลการอักเสบลงอย่างมากเลยค่ะ แล้วมันก็จะไม่เป็นหัวช้างหัวหมาขนาดนั้น คือแบบชอบมากจริงๆ ใช้อยู่ใช้ต่อใช้ตลอดไป item ต่อไปนะคะ มาต่อกันที่ครีมกันแดดบ้าง จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากตัวนี้ค่ะน้อง mass อีกแล้ว beautyofjoseon นั่นเอง อันนี้ที่เขาเรียกกันว่ากันแดดข้าวติว่าหลายคนน่าจะเคยใช้อยู่แล้ว เพราะว่าน้องดังมาก ไม่รบกวน makeup ไม่เป็นคราบ หรือถ้าใครเคยใช้กันแดดของเราแลบมาแล้ว เนื้อจะคล้ายๆกันเลย แต่ส่วนตัวติ๊กว่าตัวเนี้ยเขาจะเหมาะกับคนผิวแห้ง ผิวผสมอะไรอย่างนี้นะ คือเป็นเพราะว่าเขาจะมีความฉ่ำอยู่หน่อยๆคิดว่าคนผิวมันมากๆอาจจะแบบเยิ้มนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ใครที่ผิวมันใช้แล้วรอดก็คอมเมนต์บอกติ๊กหน่อยนะคะ กันแดดหน้าผ่านไปแล้วนะคะ มาต่อกันที่กันแดดตัวบ้าง ครึ่งปีนี้ขอให้น้องคนนี้เลยค่ะ mizumi อันนี้เป็น fragrance free นะคะ สูตรไม่มีน้ำหอม คือเขาจะมีแบบสูตรมีน้ำหอมด้วย น่าจะเป็นหลอดสีชมพูที่คนใช้กันเยอะๆอะแต่ส่วนตัวติ๊กชอบแบบไม่มีน้ำหอมมากกว่า เพราะว่าติ๊กอะเป็นคนฉีดน้ำหอมอยู่แล้ว แล้วติ๊กกลัวแบบกลิ่นมันจะไปตีกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอทาลงบนผิวนะคะ ติ๊กรู้สึกว่าเขาทำให้ผิวเราอะสว่างขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ไม่เป็นคราบขาวๆวอกๆด้วย ไม่มีพวกน้ำมัน ไม่มีพาราเบน แอลกอฮอล์สีสังเคราะห์อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ คือผิวแพ้ง่ายยังไงก็ใช้ได้แน่นอน โอเคค่ะทุกคนสกินแคร์จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ makeup กันเลย ตัวแรกนะคะ ติ๊กเพิ่งเปิดใจใช้เขาเมื่อต้นปีที่แล้วนี่เอง แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทุกๆ คนถึงชอบกันเยอะมากๆ นั่นก็คือน้องคนนี้นั่นเองค่ะ น้อง primer ของ mille คือไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งได้ลอง ส่วนตัวนะคะ disclaimer ไว้ก่อน ติ๊กใช้แล้วรู้สึกว่าผิวสวยขึ้น แล้วก็ไม่อุดตัน คุมมันได้ดีประมาณนึงเลย แต่ติ๊กรู้สึกว่าใครที่แบบต้องการใช้หน้าทั้งวันอะแล้วแต่งหน้าตั้งแต่เช้าจะหลดค่ำอะไรอย่างเงี้ย ลงตัวนี้ไปก่อนคือกริบเขาช่วยเบลอรูขุมขนได้ด้วยค่ะแล้วก็ทนเหงื่อทนน้ำสุดๆ ใครที่แบบจะไปคอนเสิร์ตหรือไปงาน outdoor อะไรอย่างเงี้ย ติ๊กว่าตัวเนี้ยคือเหมาะมาก เครื่องสำอางจะติดทนมากๆแน่นอน ถัดมาเป็น cushion ที่ใช้บ่อยมากๆในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าเดือนมีนาเมษาของบ้านเราอะมันร้อนนรกแตกมาก ติ๊กจะบอกว่าหน้าติ๊กรอดมาได้ เพราะว่าตัวนี้เลยค่ะ jungsaemmool Skin Nuder Longwear อันนี้สี light นะคะ แต่ว่าติ๊กว่ามันแอบพอดีผิวติ๊กไปนิดนึง ถ้าสมมติจะซื้อซ้ำจะซื้อเบอร์ที่แบบขาวกว่านี้ ใครที่ผิวผสมติ๊กบอกเลยว่าตัวเนี้ยเหมาะมาก ผิวมันอะไรเงี้ยก็คือใช้ได้ น้องติดทนมากๆ คือ long wear สมชื่อจริงๆ เจออากาศที่ไทยเข้าไปนะ ตัวเนี้ยสังขยาน้อยสุดเท่าที่เคยใช้มา คือสามารถซับมันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็คือยังไปต่อได้ มันเป็น matte ที่ไม่ได้ matte ขนาดนั้น มันยังดูผิวสวยอยู่ แล้วก็สีไม่ drop ระหว่างวันด้วยนะคะ คือดีมากๆ แล้วก็สิ่งที่ติ๊กชอบที่สุดก็คือพัฟของเขานะคะ ทุกคนคือมันนุ่มมาก ใช้เกลี่ย cushion ได้ดี แล้วก็ไม่กินเนื้อ cushion ด้วย ปาดไปทีเดียวคือเนียนกริบ ติ๊กว่าน้องตัวเนี้ยเป็น cushion เกาหลีที่เหมาะกับอากาศประเทศไทยสุดๆ คือมอบมงให้เลยนะคะ
ต่อมา
เป็นดินสอเขียนคิ้วกันบ้าง นานๆทีติ๊กจะชอบดินสอเขียนคิ้วเพราะว่าที่เจอมามันชอบเข้ม แล้วคือแบบติ๊กเป็นคนคิ้วเข้มอยู่แล้ว ติ๊กก็ไม่ค่อยอยากเขียนให้มันเข้มมากไปกว่าเดิม แล้วปกติอะติ๊กจะเป็นคนแค่ปัดมาสคาร่าคิ้วให้สีมันอ่อนลงเฉย ยๆ แต่ว่าหลังๆบางทีอะอยากเก็บทรงให้คิ้วมันเป๊ะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเขียนคิ้วบ้าง แต่ติ๊กเจอแล้วค่ะ ดินสอเขียนคิ้วที่แบบสีอ่อนตรงใจจริงๆ ก็คือน้องคนนี้เลย Peripera Speedy Skinny Brow นะคะ ติ๊กใช้สีเบอร์ 7 ชื่อสีว่า Ash Brown น้องทำให้เขียนคิ้วแล้วดูไม่ปลิงอะเหมาะกับมือใหม่หัดแต่งมากๆเลย คือแต่งยังไงก็คือไม่โปะแน่นอน แล้วก็สำหรับติ๊กน้องไม่ได้ไหลไม่ได้เยิ้มอะไรนะคะ ก็คือติดทนดีประมาณนึงเลย แต่รุ่นเนี้ยมีสีให้เลือกหลายโทนนะ โทนน้ำตาล โทนเทา โทนออกแดงอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลย ใครสาวกความคิ้วอ่อนนะคะ ลองไปเลือกดูกันได้ มาถึงอายไลเนอร์กันแล้วค่ะทุกคน ติ๊กค้นพบสิ่งที่ดีพอๆกับ Clio แล้ว ติดทนพอกันกันน้ำกันเหงื่อไม่ไหลไม่เยิ้มเหมือนกันเลยสำหรับติ๊กติ๊กใช้แล้วไม่แพนด้าเลยแม้แต่นิดเดียว หัวแปรงก็เรียวเล็ก ไม่แตกไม่แยกเหมือนกัน นี่เลยของ Lily by Red นะคะ ชื่อรุ่น 9 AM to 9 PM Survival Pen ทุกคนสมชื่อมาก 9 โมงถึง 3 ทุ่มอ่ะ ไม่มีหลุดไม่มีเลือนจริงๆ คือแบบเขาทำได้ไงอ่ะ ติดทนมากถึงมากที่สุด ติ๊กจะบอกเลยว่าติ๊กซื้อซ้ำแน่นอน แล้วก็เขามีสีให้เลือกหลายเฉดเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ติ๊กใช้เป็นสี matte brown ก็คือจะเป็นน้ำตาลที่เข้มกว่าของ Clio หน่อย คือมันไม่ได้น้ำตาลขนาดนั้นอะแต่ว่ามันก็มีน้ำตาลหลายเฉดแบบน้ำตาลติดแดงน้ำตาลติดเทาอะไรเงี้ยก็มี ดีมากใครที่แบบหนังตามันแพนด้าใช้อะไรก็ไหลก็เยิ้ม ทุกคนมาใช้อันนี้ ติดแน่นทนนานจริงๆ เชื่อติ๊กงานตายังไม่จบนะคะ ทุกคนมาต่อกันที่มาสคาร่าคลิป Favorite 2023 ติ๊กเคยบอกไปว่าติ๊กชอบ Clio แท่งแดงอันนี้มากใช่ไหมเพราะว่าแบบมันทำให้ขนตาแบบยาวสะพรึงแผ่กระจายอะไรอย่างเงี้ย volume ปัง คือตอนนี้ก็ยังชอบอยู่นะคะ ยังใช้อยู่ตลอดเลย แต่ครึ่งปีนี้ค่ะ มีตัวนี้เข้ารอบมาอีกนั่นก็คือของน้อง holikaholika นั่นเอง สีม่วงอันนี้นะ เบอร์ 02 นะคะ Define Volume คือเหมือน Clio มากทุกคนปัดปุ๊บ คือเพิ่มความหนางอนยาวอะไรอย่างเงี้ยแบบสะพรึงมากอะหัวแปรงเขาก็จะเป็นแบบเกลียวๆแบบนี้นะ คือเพิ่ม volume ให้ขนตาตั้งแต่โคนเลยค่ะ ติดทนไม่เยิ้มไม่แพนด้าไม่ขายุง แต่ว่าข้อเสียก็คืออย่าปัดย้ำหลายๆรอบนะคะ ไม่งั้นมันจะเริ่มเป็นก้อน แต่คือเวลาติ๊กปัดอันนี้ที่ไรอะมีคนทักทุกทีเลยว่าเฮ้ยต่อขนตามาหรอ คือมันสะพรึงมากจริงๆทุกคนมันยาวมาก แล้วมันก็หนาด้วย แต่คือปกติอะติ๊กเป็นคนที่มีขนตาประมาณนึงอยู่แล้ว คือปัดไปอีกก็แทบจะเป็นกันศาสตร์อะแต่ว่าอันนี้ติ๊กซื้อมาจากเกาหลีนะคะจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เนาะ แต่ไม่แพงเลยปังมากขอให้ลอง งานตาชิ้นสุดท้ายนะคะ มาต่อกันที่ Eye Palette อันนี้ยังเป็นตัวดีตัวเดิมค่ะ ติ๊กใช้แทบทุกวันที่แปลว่าทุกวันจริงๆ คือแบบน้องเป็น palette ตา cool tone สีชมพูที่กำลังดีมาก ไม่ cool เกินไปจนใช้ยากแต่งแล้วคือแบบได้ลุคสวยหวานคุณหนู คือติ๊กอะพูดซ้ำมาหลายคลิปมากๆ เพราะว่าติ๊กแบบชอบจริงๆอะทุกคนอะดูติ๊กใช้จนเป็นหลุมอะอันนี้ก็หลุม อันนี้ก็หลุมแล้ว แล้วแบบสีเขาแน่นกำลังดีเป็นฝุ่นแค่นิดเดียว และติดทนด้วยค่ะ มีทุกเนื้อจริงๆ matte shimmer glitter อะไรอย่างเงี้ยคือครบจบใน1 palette แถมมีสีขาวตรงเนี้ยเอามาทำเป็น dolly eye ได้ ทุกวันเนี้ยคือติ๊กแทบไม่ได้ใช้ dolly eye อื่นเลย ก็คือใช้จากใน palette เนี้ยทำได้เลยทุกคนและสีน้ำตาลตรงเนี้ย เราสามารถเอามาทำเป็นอายไลเนอร์ก็ได้ หรือสร้างเงา dolly eye ก็ได้อีก คือแบบครบจบจริงๆ คือถึงน้องจะราคาแรงหน่อยอะแต่ว่าใช้คุ้มมากๆ คือคุณภาพแบบเกินราคามากจริงๆค่ะ แล้วก็อีกตัวนะคะ ช่วงนี้ก็คือใช้บ่อยเหมือนกันเป็นของ peripera เพราะว่าการแต่งหน้าโทนสีธรรมชาติมันค่อนข้างจะกลับมาฮิตเนาะ จะเป็นโทนน้ำตาลที่ติดส้มนิดเดียว แต่เป็นสีน้ำตาลที่ไม่แก่เลยค่ะ น้องเขามี4หลุมนะคะ 5 สี และสีชัดแน่นติดทนใช้ได้จริงทุกสี และขนาดมันค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะคะ พกพาง่ายมาก มาต่อกันที่ blush on นะคะ ทุกคนติ๊กอยากจะบอกว่าติ๊กไม่เคยซื้อ blush on อะไรมาแล้วถูกใจเท่านี้มาก่อน คิดไม่ผิดเลยที่ซื้อน้องมาตอนแรกอะลังเลว่าแบบเฮ้ยเราจะซื้อดีไหมสีมันจะโอเคไหมมันจะเข้ากับเราไหมมันจะดูขาวดูแป้งเกินไปหรือเปล่า แต่พอตัดสินใจซื้อมาแล้วอะชอบมากจริงๆทุกคนชอบที่สุดใน blush on ที่เคยใช้มาแล้วอะนี่เลยค่ะน้อง dasique อันนี้เป็นเบอร์ 8 นะคะ Blueberry Sorbet คือแบบตอนแรกอะทุกคนเวลาที่ไปสวอชที่มือมา มันเหมือนจะติดขาวมากๆใช่ปะแต่พอเอามาสวอชลงแก้มอะโหสีน่ารักมาก น้องเป็น blush ชมพูอมม่วงนะคะ ที่ไม่ได้ม่วงขนาดนั้น จะติดขาวติดชมพูมากกว่าด้วยซ้ำเป็น blush on ที่ติ๊กรู้สึกว่าใช้แล้วหน้าสว่างมาก หน้าผ่องมากติดทนมากด้วยค่ะ แต่เวลาปัดอะติ๊กจะปัดรวมๆกันไปเลยนะคะสีสี หรือว่าใครจะปัดแบบที่พอสอเกาหลีเขาฮิตๆกันก็ได้นะ ก็คือแบบเอาสีอ่อนมาลงทั่วแก้มก่อนลดความเหลืองของผิว แล้วก็แบบตามด้วยสีเข้มตรงกลางแก้ม สีเข้มขึ้นอีกตรงหน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ลุคดูละมุนขึ้นค่ะไม่เป็นปื้น บอกตรงนี้เลยว่าเป็น blush on ที่รู้สึกว่าแบบคุ้มค่ามาก ใครที่ลังเลอยู่เหมือนติ๊กนะคะ ต้องมีจริงๆ รับรองไม่เสียใจแน่นอน และแล้วก็มาถึงหมวดที่เลือกยากที่สุดค่ะทุกคนแต่ตัดใจเลือกมาแล้วหมวดลิปนั่นเอง ขอเริ่มที่สิ่งนี้ก่อนเลยค่ะ ปีนี้นะคะทุกคน lip liner มาแรงมาก ติ๊กก็ทนกระแสไม่ไหวได้ลองใช้มาหลายแบรนด์อยู่ แต่ที่ถูกใจจริงๆก็คือของ etude อันนี้เป็น Base and Over Lip Pencil นะคะ น้องเป็นดินสอเขียนขอบปากสีชมพูนูดๆเลย ใครที่ชอบทาลิปโทนชมพูนะคะ บอกเลยว่าควรค่าแก่การมีมาก ทาแล้วแบบปากฟุ้งเบลอละมุนสุดๆ และอันเนี้ยด้วยความที่หัวน้องเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ จะเอามาเขียนขอบปากเพื่อเบลอขอบปากให้ฟุ้งๆ หรือว่าจะเอามาทาเป็น lip base ก็ได้ เพื่อกลบสีปากให้สีปากเราอ่อนลงก่อนที่จะไปลงลิปอื่น แล้วน้องเขาเขียนลื่นเนื้อนุ่มมากทุกคน เกาะปากได้ดีนะคะ แล้วก็อีกด้านก็จะเป็นฟองน้ำแบบนี้นะ เอาไว้แบบ blend ๆให้ปากมันฟุ้ง แต่จริงๆนะทุกคนพอลงลิปเนี้ยแล้วทาลิปอื่นตามอ่ะ มันทำให้การทาลิปของเราแบบปากสวยขึ้นแบบงงๆอ่ะ ใครที่หา lip liner อยู่นะคะ ติ๊กเชียร์ตัวนี้เลยจริงๆ ต่อมาเป็นลิปที่ติ๊กรู้สึกว่าติ๊กหยิบบ่อยที่สุดในครึ่งปีแรกแล้วนะคะ ก็คือ นี่เลยค่ะ etude เหมือนกัน แต่ว่าเป็น etude overglowytint หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าลิปน้องข้าวนั่นเอง ติ๊กเคยทำรีวิวทุกสีแบบเต็มๆแล้วนะคะ ไปดูกันได้นะ แต่อยากจะบอกว่าที่ชอบอะไม่ใช่เพราะว่าเป็นติ่งน้องข้าวนะทุกคนคือลิปเขาดีจริง เพราะว่าส่วนตัวติ๊กชอบลิปฉ่ำ glow อยู่แล้วใช่ปะแล้วน้องรุ่นเนี้ยก็คือแบบปากฉ่ำแบบแวววาวเป็นแก้วเป็นแสงมากอะและเนื้อเขาเบาสบายไม่หนักปากเลยแล้วก็ไม่แห้งด้วย แล้วพอความฉ่ำวาวหายไปอะยังมี stain ติดอยู่บนปากประมาณนึงเลยค่ะและสีสวยมากนะ ส่วนตัวติ๊กชอบสีเบอร์1กับเบอร์6ใช้บ่อยมากเลยอะเบอร์1ก็คือจะเป็นสีแบบชมพูอมแดงติดส้มหน่อยๆ ส่วนเบอร์6ก็จะเป็นชมพู cool tone ติดม่วง สวยแบบไม่มีคำไหนจะมอบทุกคน และอีกแท่งที่ใช้บ่อยจริงๆในครึ่งปีนี้นะคะ ก็คือลิปของ romand นั่นเอง Juicy Lasting Tint เบอร์ที่แบบฮิตกันมากๆอ่ะก็คือเบอร์ 25 ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยติ๊กจะขอป้ายยาเบอร์ 24 นะคะทุกคน peeling angdoo เอาจริงๆทุกคนเบอร์ 24 อ่ะ มันเป็นเบอร์ที่ถูกต้องมากกำลังดีมาก ไม่อ่อนไม่เข้มจนเกินไป คือพอเกลี่ยหน่อยๆอ่ะมันจะได้แบบ feel ปากสวยสุขภาพดีอ่ะ เนื้อดีเบาปากแต่ว่าไม่ได้ฉ่ำเท่า etude ของรุ่นเมื่อกี้นะคะ แต่ไม่น่าต้องพูดเยอะอ่ะเพราะลิป romand รุ่นนี้เขาดังมากๆอยู่แล้ว แต่ถ้าใครยังไม่เคยลองใช้เบอร์ 24 ติ๊กขอให้ไปลองเลยทุกคนคือสีมันสวยมันถูกต้องมากจริงๆค่ะ และลิปแท่งสุดท้ายนะคะ ขอเป็นแบรนด์ไทยบ้าง laglace นั่นเอง อันนี้เป็นรุ่นไอติมนะคะ เป็นลิปแบบกด คือไอติมสมชื่อมากๆค่ะทุกคนคือละลายบนปากจริงๆ สีที่ติ๊กชอบนะคะ อันนี้ก็คือเบอร์ 9 ทาแล้วหน้าผ่องมากขับผิวสุดๆ ใช้ทาตรงกลางปากตรงกระจับปากอะไรอย่างเงี้ยคือโคตรปัง มันฉ่ำวาวมากเป็นแก้วเป็นแสงสุดๆ แต่ข้อเสียก็คือไม่ติดทนไม่ stain ไม่อะไรทั้งนั้น ต้องขยันเติมนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่ติ๊กเป็นคนชอบลิปฉ่ำวาวอยู่แล้ว ติ๊กก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะคะ ก็เลยยังชอบรุ่นนี้มากๆอยู่ค่ะ หมวดต่อมาจะขอมาที่น้ำหอมกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ติ๊กใช้แทบทุกวันในครึ่งปีแรกตั้งแต่ได้มา นี่เลยค่ะน้อง Lancôme Idôle นั่นเอง เป็นตัวที่ฉีดแล้วมีคนถามบ่อยนะคะ ว่าเอ้ยน้ำหอมอะไรหอมอะไรอย่างนี้ คือมันจะมี Idôle หลายรุ่นนะคะ แต่ว่าที่ติ๊กชอบมากที่สุดก็คือ Idôle รุ่น original อันแรกที่เขาออกมาเลย หวานหอมสวยแพงลูกคุณ คือแบบหอมมากจริงๆอะแล้วเป็นน้ำหอมที่ติดทนมากนะคะ 6-7 ชั่วโมงยังอยู่เลย กลิ่นเขาจะค่อนข้างแน่นแต่ว่าไม่เวียนหัวเลยค่ะทุกคน เป็น floral ที่สดชื่นมาก มีความ fruity นิดๆ หมดแล้วแบบซื้อซ้ำชัวร์ๆแน่ๆ ชอบมาก คือชอบพอๆกับ Armani Si เลยอะแต่ข้อเสียของน้องนะคะก็คือแพงมาก แต่เป็นน้ำหอมที่ติ๊กรู้สึกว่าลงทุนไปแล้วคุ้มค่ามากๆค่ะ น้องหอมผู้ดีมากจริงๆ แล้วหมวดสุดท้ายแล้วค่ะ ขอเป็นสิ่งนี้แล้วกัน น้องกระเป๋าเกี๊ยว gentlewoman นั่นเอง คือเอาจริงสารภาพตอนแรกอะติ๊กคิดว่ามันเป็นแค่กระแส แต่พอมาใช้จริงๆแล้วอะทุกคนคือติ๊กชอบมาก น้องจุของมากๆ คือทุกอย่างใส่ได้หมดเลย ขวดน้องขวดน้ำ power bank อะไรอย่างเงี้ย คือแบบได้หมดจริงๆเลยอะคือติ๊กเอาไปคอนเสิร์ตด้วย เอาไปฮ่องกงด้วย คือ practical มาก ไม่มีอะไรที่น้องใส่ไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าแบบถ้าเป็น iPad อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเพเยอขึ้นมาหน่อย แต่ว่าถามว่าใส่ได้ไหม คือติ๊กว่ามันก็ยังยัดลงไปได้นะ แล้วแบบเวลารูดอะมันเป็นทรงเกลียวที่แบบน่ารักมากเลยอะคือเอาจริงๆ เป็นกระเป๋าที่ติ๊กรู้สึกว่าไม่คิดว่าจะซื้อเลย แต่ว่าพอซื้อมาแล้วแบบชอบมากกว่าที่คิดไว้ แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็จะแบบต้องฮิตห้อยพวงกุญแจใช่ไหม ตรงนี้ก็คือเอาไว้ห้อยพวงกุญแจได้ นี่น่ารักมาก แล้วก็สีฟ้านะคะ เป็นสีฟ้าพาสเทลที่แบบถูกต้องถูกจริตสุดๆ คือเห็นอย่างเงี้ยมันเข้าได้กับทุกชุดทุกลุคเลย ใครยังไม่มีใครยังไม่ซื้อขอให้มี ไม่ผิดหวังแน่ๆเลยค่ะ แล้วราคาก็แบบ1,290อะไรเงี้ย แต่คือแบบใช้คุ้มมากทุกคน มันแบบมันดีจริงๆ แนะนำมากๆให้มี แล้วก็ติ๊กชอบน้องจนทำคลิปรีวิวแยกไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะ ใครที่สนใจน้องอยู่หรือว่ายังลังเลนะคะ ก็ไปดูประกอบการตัดสินใจกันได้นะ แล้วก็หมวดสุดท้ายนะคะ ขอเป็นหมวดขนม คือไม่พูดไม่ได้จริงๆทุกคน ไม่รู้จะใช้คำว่า favorite ได้ขนาดไหน เพราะว่าติ๊กซื้อบ่อยมากๆ คือหมดก็ซื้อหมดก็ซื้อ นี่เลยค่ะน้อง Strawberry Freeze Dry คือเป็นขนมที่ซื้อบ่อยมากๆ หมดแล้วคือกดสั่งตลอดเวลา คือต้องมีติดบ้านอะอันนี้ก็คือกินหมดไปแล้วนะคะ หลายซองมากจริงๆทุกคน อันนี้จะเป็นของร้านถั่วตาเต่านะคะ ร้านเนี้ยติ๊กรู้สึกว่าเขาทำแบบกรอบอร่อยกำลังดี ราคาดีไม่กรอบฟันแตกเกินไป คือเป็นของกินเล่นที่กินแล้วแบบไม่รู้สึกผิดมากอะประวัติการซื้อของใน Shopee ติ๊กก็คือมีแต่อันเนี้ยเต็มไปหมดเลยอะแล้วติ๊กลองสั่งอย่างอื่นของร้านเขามากินก็อร่อยเหมือนกันนะ เห็ดหอมอบกรอบก็อร่อย เม็ดมะม่วงก็อร่อย มันหนึบอะไรอย่างเงี้ยคืออร่อยหมดเลย แต่ the best ก็คือ strawberry freeze dry ค่ะทุกคน คือเกินคำว่า favorite ไปมากอะสั่งบ่อยมาก เย้ ในที่สุดก็หมดแล้วนะคะ favorite ครึ่งปีแรก คือมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะ แล้วก็ไม่ได้ครบทุกหมวดขนาดนั้น เพราะว่าอันไหนที่ติ๊กไม่ชอบหรือว่าติ๊กใช้แล้วเฉยๆ ติ๊กก็จะไม่เอามาพูดในคลิปนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะ ติ๊กไม่ได้ทิ้ง YouTube นะคะทุกคน แต่ช่วงหลังๆ บางทีติ๊กก็แบบไปสิงอยู่ใน TikTok บ้าง หรือเวลาอัพคลิปอะไรอย่างเงี้ย คือพออัพลง TikTok แล้วแบบมันเร็วดี มันง่าย มันสะดวกอะไรเงี้ย ติ๊กก็จะไปอัพในนั้นซะเยอะ ใครที่เล่น TikTok นะคะ ก็ไป follow กันได้นะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่เข้ามาดูกัน ฝากกด subscribe like share comment กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย